Hello everyone มาอีกแล้วจ้ามื้อนี้ก็สิมาให้เบิ่งว่ามื้อนี้สิเฮ็ดหยังกินมื้อนี้สิตำป่ากินแลงก่อนจ้าตำป่าอุ๊ยนี่สิบอกนี่ หอย หอยเห็นบ่ นี่บ่แม่นว่าหอยกิ๊บเด้อันนี้หอยเชอรี่บักคักเลยจ้าหอยนี่เขาก็สิแช่แข็งมาเนาะจ้าฟรีซแข็งมาสินะเฮาก็เอามาละลายเอามาต้มเอานี่ วัตถุดิบหลักก็คือพวกตำหอยนี่แล้วก็สิมีพวกข้าวปุ้นเส้นข้าวปุ้นเฮาก็มาต้มเอาจ้ะนี่เส้นบักหุ่งบ้านนอกบ้านนอกบ้านเฮาสับเอา นี่แล้วก็สิเป็นเครื่องนี่ปลาแดกอันนี้จุดสุดยอดเลยให้เบิ่ง ปลาแดกอันนี้ต้มเองจ้านี่ให้เบิ่ง โอ้ย กลิ่นเตะดังขนาด เบิ่งพวกอันนี้เฮาก็ใส่ไปแบบเออใส่พริกกระเทียมแล้วใส่เออบักทงบักถั่วอหย่างแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าหน้าตาเป็นจั่งใดแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตต่อให้เบิ่งเด้อจ้าว่าสิแซ่บขนาดไหนโอเคเด้อขอเดี๋ยวไปตำให้เบิ่งก่อนเด้อเดี๋ยวมาอัปเดตต่อ นี่ นี่ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยจ้าเทคกเทสากแล้วเบิ่ง เออเรียบร้อยแล้วก็เบิ่งหน้าตา เชิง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 นี่ให้เบิ่งเลยนี่ตำป่าสูตรแม่กิบจ้ะมักอีหยังก็ใส่อันนั้นนะจ้ะมีแคบหมูแคบหมูข้าวปอกข้าวปุ้นแล้วก็หอยนี่หอยหอยหอย อืมน้ำลายแตกเลยทีเดียวเนาะจ้ะอืมถ้าเกิดว่าผู้ใดแบบเออสนใจอยากเอาไปเฮ็ดกินก็ได้เลยจ้ะพวกตำป่านี่จริงๆบ่บ่ใส่ข้าวปุ้นก็ได้แล้วแต่ผู้ใดมักใส่อิหยังก็ใส่จ้ะเพราะโดยสไตล์จ้ะตำป่าอยู่ซิดนีย์โอ้ย เลิศ ขาดแต่ ขาดแต่นั้นจ้ะขาดแต่กระถินเม็ดกระถินเนาะจ้ะโอ้ยคันมีเม็ดกระถินนี่สุดยอดแต่ว่าถ้าอยู่ที่บ่มีเม็ดกระถินก็ใส่เม็ดสตอจะสตอ <laughs> สตอบ่แม่นสตรอเบอรี่เด้เออโอเคเดี๋ยวถ้าเกิดว่าจะได้แบบ มาอัปเดตต่อแล้วกันนี่ให้เบิ่ง เออแล้วก็สิเอาไปกินกับข้าวเหนียวข้าวเหนียวก็นึ่งเสร็จแล้วเรียบร้อยนี่ข้าวเหนียวก็คือเก่าอะจ้ะเฮาก็ หุงใส่นี่ นี่เม็ดงามขนาดเลย เออขอเวลาไปโซยข้าวแลงก่อนเดี๋ยวเพราะว่าตอนนี้กะ เบิ่งตอนนี้จากโมงอะ อันนี้ทุ่มกว่าละ เดี๋ยวไหนขอไปกินข้าวเที่ยงก่อน <laughs> ว่าจะได้กินข้าวเที่ยงโอเคเดี๋ยวมาอัปเดตต่อเดี๋ยวจะลาไปกับภาพกีฬามันๆก่อนแล้วกันให้น้ำลายแตกกันเล่นๆอืมมือสั่นแล้วหิวข้าวหลาย เบิ่งเอาเลยพี่น้อง โอเคจ้าเดี๋ยวจะได้มาอัปเดตต่อแล้วกันอุ้ยมือสั่นมือสั่นมือสั่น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 สู้สั่นสู้โอเคเดี๋ยวมาอัปเดตต่อจ้าไปเร็ว